นะครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft Mod Review One Piece นะครับก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับมาต่อกันอีก part หนึ่งแล้วนะครับใน mod รีวิววันพีชนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวพวกฮาคิวิชาดาบคาราเต้มนุษย์เงือกแล้วก็อาชีพต่างๆนะครับประมาณนี้ในวันนี้นะครับผม มาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเริ่มด้วยวิชาดาบกันเลยดีกว่านะครับผมก็วิชาดาบเนี่ยครับมีอยู่4 skill นะครับเวลาทุกคนเนี่ยอยากเลือกอาชีพใหม่ต้องใช้สมุดสีเขียวๆอันนี้นะครับผมก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้นะครับก็คือวิชาดาบนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่ทั้งหมด4อาชีพนะครับเราจะมาเริ่มจากวิชาดาบกันเลยดีกว่านะครับผม มาดูกันนะครับว่าวิชาดาบเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ก็มีอยู่ทั้งหมด4 skill นะครับมีอยู่4ท่าเท่านั้นเดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละท่าเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวมาดูท่าแรกนะครับผม จัดมาทุกคนท่าแรกนะครับคือท่าพุ่งนะครับผมนี่เวลาพุ่งนะครับจะสร้างความเสียหาย8 damage ทั้งหมด2ครั้งนะครับ ประมาณนี้ทุกคนนี่ครับ พุ่ง เนี่ยผมพุ่งไปแล้วก็ฟันนะครับต่อไปนะครับมาดูท่าที่2เราดีกว่านะครับผมคือการนี่ครับผมปล่อยคลื่นดาบนะครับในแนวนอนนะฮะ ถัดไปนะครับท่าที่3นะครับ เป็นการปล่อยคลื่นดาบในแนวตั้งนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับถัดไปนะครับมาดูท่าที่4กัน ครับผมเป็นการตวัดดาบนะครับตวัดขึ้นดาบไปนะครับผมคนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยครับจะโดน damage ทั้งหมด12 damage นะครับสามารถสร้างความเสียหายแบบกระจายได้นะฮะ มาดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ไม่โดนเอาใหม่นะฮะต้องเล็งดีๆนิดนึงเนี่ยผม นะก็จะโดนความเสียหายแบบหมู่นะครับผมประมาณนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับวิชาดาบนะครับ ก็คือเวลาเราเลือกอาชีพแล้วจะมี skill พวกนี้มาให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะประมาณนี้ โอเคถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูของอาชีพ sniper กันนะครับมีอยู่ทั้งหมด4 skill นะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกนะฮะ skill 1นะครับผม เป็นการยิงไฟออกไปนะครับ สร้างความเสียหาย8 damage นะครับ ก็เราต้องกดใช้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่กดใช้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ กดใช้แล้วก็ยิงออกไปนี่ก็ติดไฟนะครับ ถัดมานะฮะ skill ที่2นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มา skill ที่2นะครับ ยิงไปเลย นี่ครับ เป็นกระสุนพิษนะครับ ทุกคน เวลายิงไปจะมีเป็นหมอกนิดนึงนะครับ แล้วก็สักพักจะติดพิษนะครับ อย่างนี้ ไปเลยอ่ะ โคตรเจ๋งใช่ไหมล่ะนะครับ ก็ทำความเสียหายแบบหมู่ได้ด้วยนะครับ ยิงอีกทีนึง ปึ๊บ นะครับ ก็จะเป็นควันอย่างนี้เนาะ โอเค ถัดไปนะครับ มาดู skill ที่3กันนะครับ ก็น่าจะเป็นการยิงต่อเนื่อง3ครั้งนะครับ ลองดูนะ นี่ครับ เป็นการยิงระเบิดออกไปทั้งหมด3ครั้งนะฮะ ประมาณนี้ เจ้า creeper โดนสักทีนึง ปั๊มปั๊มปั๊ม เรียบร้อย โอเค ถัดมานะฮะ skill ที่4นะครับ นี่ครับผม ลองยิงดู โอ้ เป็นระเบิดนะครับ แต่จริงๆ มันน่าจะ bug หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเป็นแคคตัสปะ เดี๋ยวมัน skill เขาน่าจะ bug เดี๋ยวผมขอเอาเข้าใหม่นะทุกคน โอเค เป็นระเบิด <laughs> อันในเวอร์ชันก่อนเนี่ยเวลายิงอันนี้มันเป็นแคคตัสไง มันจะเป็นพวกแคคตัสขึ้นมาไอ้กระบองเพชรขึ้นมา แต่อันนี้ไม่ใช่ bug นะครับ ก็ถือว่าเป็นระเบิดแล้วกันในเวอร์ชันนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพ sniper นะครับผม ถัดไปนะครับ เราไปอาชีพอื่นกันเลยดีกว่านะครับผม ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปอาชีพหมอนะครับ น่าจะเป็นอาชีพของชอปเปอร์นะครับผม วิธีการใช้ง่ายๆเลยครับ ทุกคนต้องมีไอ้นี่ก่อนนะครับ คือกระเป๋าแพทย์นะครับผม อันนี้นะครับ Medic Bag นะครับผม แล้วก็คลิกขวานะครับในการใส่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาดูที่หลังเรานะครับ จะมีกระเป๋านี่อย่างนี้นะครับผม มา คือถ้าไม่มีกระเป๋าอันนี้มันจะใช้อาชีพนี้ไม่ได้นะครับ skill แรกนะครับคือ First Aid นะครับในการ heal นะฮะ นี่ครับผม คือเราต้องคลิกก่อนนะครับ แล้วก็สามารถ heal คนอื่นได้ จะมีออร่าเขียวๆอย่างนี้นะครับ ปั๊บอย่างนี้ ถัดมานะฮะ skill ที่2นะครับ เป็น skill ยาพิษนะครับ ใช่ไหม เป็น skill ยาพิษแน่เลย นี่ไงครับผม Medic Bag Explosive นะครับ จริงๆมันน่าจะเป็นระเบิดว่าแต่มันน่าจะเป็นระเบิดยาพิษนะครับผม ก็เป็นการปล่อยระเบิดพิษออกไปแล้วรอบตัวเรานะครับ จะมีออร่าเขียวๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็คนที่อยู่รอบๆเนี่ยครับจะติดพิษหมดเลยทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตรงแถวนี้เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีคนอยู่เยอะมากนะครับผม แล้วก็มี cooldown นานมาก มาลองดู นี่ครับ ติดพิษหมดเลยทุกคนนะครับผม ไอ้นี่ก็ติดพิษนะครับทุกคน โอเค ถัดมานะฮะ skill ที่3นะครับ เป็นการโยนยานะครับ โอ้ย เป็นการโยนยาได้เป็นยาแบบลายๆนิดนึง อันนี้ยาพิษใช่ไหม แต่อันอื่นก็อาจจะเป็นยาพวกยา slow หรือว่ายานู่นยานี่ครับ ยา damage อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นการโยนกระเป๋า เอากระเป๋ายาโยนยานี่ครับผมโยนยาพิษใส่เจ้าโดโจ้แล้ว เดี๋ยวเราไปอาชีพถัดไปเลยดีกว่านะครับผม ก็คืออาชีพนี่ฮะ อันนี้ไปแล้วหมอไปแล้วเนาะ ก็เป็น Art of Adventure นะครับผม น่าจะเป็นอาชีพของนามินะครับ มาดูกันนะครับว่าแต่ละอันทำอะไรได้นะครับ อันนี้คือ His Ball น่าจะมีเป็นอะไรบ้างวะ มี His Ball มี Cool Ball แล้วก็ Thunder Ball นะครับ โอเค His Ball นะครับ เป็นการปล่อยบอลออกไป ก็เราต้องใช้สูตรในการผสมมันจะเป็นพวกฝนตกหรือว่าเป็นพวกฟ้าผ่าลงมานะครับแต่บางทีเนี่ยถ้าเราผสมไปมันอาจจะเกิดบั๊กกันได้นะครับโอเคอันนี้มันจะรวมกันละ นี่ครับผมผสมไปแล้วเป็นหมอกปะหรือฟ้าผ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมสร้างเมฆขึ้นมา ถ้าเราใส่ heat ball ไป ผมจะลองใส่มั่วไปนะครับเพราะว่าผมจำสูตรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ไอ้เว็บที่เขาบอกสูตรไอ้พวกสูตรผสมพวกนี้มันหายไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้รออัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าเวอร์ชันใหม่เหมือนจะอัปเดตมาแล้วภายในไม่กี่วันนี่แหละ โอเคนี่ครับก็เป็นการสร้างพวกฟ้าผ่าพวกฝนขึ้นมาเดี๋ยวนะจะลองใส่อะไร นี่ครับฟ้าผ่านี่นะ เห็นไหมเมื่อกี้ฟ้าผ่านะ เมื่อกี้ใส่มั่วๆนะครับสูตรมั่วๆ <laughs> ติดเฉยอาจารย์โดโจ้นี่ <laughs> อาจารย์โดโจ้โดนฟ้าผ่า <laughs> เห็นไหมทุกคน ผมสร้างฟ้าผ่าได้ โอ้อาจารย์โดโจ้ <laughs> โอเคประมาณนี้นะไปรอดูสูตรเอาเองนะครับส่วนนี้นะครับนี่ด้วยจริงๆด้วยนะครับเป็นการยิงพวกเมฆออกไปก็จะกระเด็นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเป็นการยิงไข่อะไรสักอย่างอ๋อ <laughs> นี่อันนี้มันอันใหญ่กว่าไง ผมใส่ไปละเดี๋ยวใส่ดูอีกทีนึงอาจจะมีอะไรติดก็ได้นะครับทุกคน <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพ Art of Weather นะครับก็เดี๋ยวไปลองผสมเอาเองนะครับอาจจะได้ฟ้าผ่าหรือว่าฝนตกลงมานะครับผม ถัดไปนะครับอันนี้นะครับมันจะสามารถเลือกได้ไอ้ faction เนี่ยเราเลือกได้หลายอย่างนะเช่น Pirate หรือว่าพวกทหารเรือหรือว่านักล่าค่าหัวนะครับหรือว่าคณะปฏิวัตินะครับซึ่งก็ไม่มีผลอะไรนะผมจะข้ามไปนะครับ อันนี้นะครับ มาดูพวกนี้ดีกว่าครับเผ่าพันธุ์นะครับก็จะมีมนุษย์นะครับแล้วก็มนุษย์เงือกนะครับแล้วก็พวกไซบอร์กนะครับก็จะมี3อันนะฮะอย่างแรกนะครับทุกคนมาดูมนุษย์กันเลยดีกว่านะครับ มนุษย์นะครับถ้าเรามีโดรกิครบ 10,000 นะครับก็จะใช้วิชา6รูปแบบได้ครบเลยนะครับก็มีทั้งหมด6 skill นะครับเพราะเป็น6รูปแบบอะเนาะ โอเคมาดูนะครับว่าแต่ละ skill ของวิชา6รูปแบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ skill ที่1นะครับคือท่าโซนะครับคือการวิ่งไวนะครับผม วิ่งไว นะก็ประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับส่วนท่าที่2นะครับก็คือกายาเหล็กนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับจะเป็นยังไงนะฮะผมต่อยอาจารย์แล้วครับ โอเค ตอนนี้ครับผมใช้กายาเหล็กอยู่นะครับก็เวลาคนที่โจมตีเรานะครับก็ไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับผมนี่ประมาณนี้เห็นนะ ทำอะไรผมไม่แน่เสียอาจารย์ โอเคถัดมานะฮะ skill ที่3นะครับเก็บโปะนะครับหรือว่าเดินชมจันทร์นะครับผมก็ สามารถโดดขึ้นมาดึงๆอย่างนี้ได้นะครับผมเป็นการเดินชมจันทร์นะฮะ โอเคต่อไปนะครับ skill ที่4นะครับฝ่าเท้าวายุนะฮะ ครับผมเป็นการใช้เท้าตวัดคลื่นออกไปนะครับสร้างความเสียหาย20 damage เลยนะครับถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผม ถัดมานะฮะ skill ต่อไปก็คือ ดัชนีเหล็กนะครับผม ปุ๊บอย่างนี้คือต้องกดใช้ก่อนนะครับให้มันเป็นรูปสีน้ำเงินแล้วก็จิ้มไปนะครับก็ damage ถึง20 damage เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ OP อยู่เหมือนกัน โอเค ถัดมานะครับกายากระดาษนะครับ เดี๋ยวให้ลองให้ตีดูนะครับ ผมจะใช้นะครับ เวลากายากระดาษนะครับใช้แล้วเนี่ยครับก็ตัวเราจะเคลื่อนไหวเหมือนกระดาษนะครับก็จะสามารถทำให้ monster เนี่ยโจมตีเราไม่ได้นะทุกคน จะตีผมโอ้ยตีเข้าเลยครับแต่คือ cooldown มันแป๊บเดียวเองนะ กายากระดาษก็คล้ายๆกายาเหล็กนะครับแต่คือกายาเหล็กเนี่ยมันเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับเวลาใช้เนี่ย แต่ใช้เป็นกายากระดาษนะครับทุกคนเราสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่โดน damage นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพวก คาราเต้มนุษย์เงือกกันนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด5รูปแบบนะครับ skill แรกนะครับเป็นการยิงหยดน้ำออกไปนะครับผมโอ้สวยไหมล่ะ เป็นการยิงหยดน้ำออกไปอย่างนี้นะครับสร้างความเสียหาย5 damage นะครับโดนประมาณทั้งหมด3ครั้งนะฮะ โอเคถัดมา skill ที่2นะครับเป็นการยิงฉลามออกไป damage 25 damage นะครับแล้วก็ถ้ายิงใส่พื้นเนี่ยพื้นจะเป็นรูเลยนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ นี่ผมยิงออกไปฉลามฉลาม ยิง25 damage นะเนาะ ถัดมานะครับ skill ที่3นะครับเป็นการใช้ฝ่ามือนะครับตวัดน้ำขึ้นมาแล้วก็ป้องกัน damage ได้นะครับผม สวัสดีครับตีผมหน่อยเป็นไง ตีผม <laughs> ตีผมหน่อย เดี๋ยวไปตีโอเคมา งงตี นะครับก็คล้ายๆกายาเหล็กนะครับท่านี้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ โอเคเฮ้ยลุงโหดเกิน <laughs> ถัดมานะครับทุกคนมาดู skill ที่4กันนะครับเป็นรูปหมัดนะครับผมน่าจะเป็นหมัดน้ำอ่ะ ไม่ใช่อันนี้สิอันนี้นะครับเป็นการต่อยออกไปนะครับสร้างความเสียหายถึง20 damage รอบๆตัวเรานะครับตอนนี้ผมจะอัญเชิญ summon คนมาเพิ่มหน่อยนะครับ มาอัญเชิญนะ โอเคมาลองดูนะครับไปนี่ครับผมโดน20 damage รอบๆตัวเรานะครับถัดมานะครับ skill ที่5นะครับโอ้โหนี่มัน skill One Punch Man เดี๋ยวเอาอาจารย์โดโจมา เป็นเท้านะครับทุกคนมาดู เป็นเท้า damage ตึ๊บ damage อะ10 damage จริงไหม ฮัลโหล ฮัลโหล10 damage ทุกคน <laughs> อุ้ยเท้าเพิ่ม damage แค่10 damage เองเหรอมาถัดไปนะครับไซบอร์กนะครับทุกคนก็มี skill อยู่ทั้งหมดหลาย skill นะครับนี่นะครับซึ่งไซบอร์กนะครับเวลาเราเป็นอาชีพไซบอร์กแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าจะมีแถบโคล่าขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ซ้ายล่างนะครับทุกคนต้องมีโคล่าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเอา Ultra Cola ขึ้นมาโอเค Ultra Cola นะครับผมมาดูนะครับ skill แรกเนี่ยครับมันจะใช้อะไรได้บ้างนะครับผม skill แรกนะครับเป็นรูปไฟอย่างนี้นะครับ เวลาใช้ไปนะครับก็จะยิงไฟออกไปนะครับสร้างความเสียหายอยู่ประมาณ 1-2 damage ทำไม damage มันน้อยจังวะ <laughs> แค่เป็นการยิงไฟออกไปเนาะ ถัดมา skill ที่2นะครับ เป็นการกินโคล่ากินโคล่าให้หมดเลย แล้วก็จะเพิ่มนะครับทุกคน คือเพิ่มพลังกายเราดูดิ เพิ่ม strength มา2แล้วก็เพิ่ม speed ด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็ตอนนี้โคล่าผมหมดนะครับ ผมต้องเติมโคล่าก่อน นี่นะครับ เพิ่มทีละ10จริงจังนี่คือ Ultra โคล่านะ เนี่ย skill พวกนี้เนี่ย คือมันต้องใช้โคล่าในการใช้นะครับผม โอเค น่าจะพอละ ถัดมา skill ที่3เป็นการยิงลำแสงออกไป ก็ damage โหเยอะอยู่นะครับ เห็นนะ คล้ายๆลำแสงของคิซารุอะ แล้วก็ damage เอาเรื่อง แล้วก็ทำความเสียหายต่อพื้นที่ได้เยอะอยู่นะครับ โอเค ถัดมา skill ที่4นะฮะ ยิงลำแขน ยิงแขนออกไป นี่ไง สร้างความเสียหาย 20 damage นะครับ แล้วก็ใช้โคล่าถึง 10 โคล่านะฮะ ใช้ Ultra โคล่าทั้ง 1 อันเนี่ย โอเค ประมาณนี้ ถัดมานะครับ skill สุดท้ายแล้วนะครับผม ปุ๊บ หูบิน เอ้ยโหอันนี้ โอ้นี่โกงมาก คือใช้แล้วเนี่ยครับ เราก็ต่อย โอ้โหมันจะเป็นไง คือใช้แล้วอยู่นิ่งนะครับ แล้วก็ monster ที่อยู่ข้างหน้าเราจะบินแล้วก็ลอยหายไปในพริบตาทุกคน ถัดไปนะครับ มาถึงพระเอกของวันนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูพวกฮาคินะครับทุกคน มาดูวันแรกนะครับ ฮาคิสังเกตนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการ summon พวกนี้ออกมาก่อนนะครับ วิธีการใช้นะครับ คลิกเลยอย่างนี้ นะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะบอกนะครับว่าไอ้ monster นะครับอยู่ตรงไหนรอบตัวเรานะครับ ก็เป็นฮาคิสังเกตธรรมดาเลยนะครับ นี่เห็นนะ ตรงขวา ตรงมุมขวานะ อ่ะ ประมาณนี้ ถัดไปนะครับ ฮาคิสังเกตแบบมองเห็นอนาคตนะครับ อันนี้มัน OP มากๆ ทุกคนดูดีๆนะครับ ดูนะ ปกตินะครับ damage เราจะโดนนะครับ ถ้าเราใช้มองเห็นอนาคตแล้วผม ตีผมไม่โดนครับ เพราะตอนนี้ผมหลบอยู่ไง แต่คือมันใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ ไอ้มันต้องใช้แบบระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้ ใช้แบบหลบความเสียหาย เห็นนะ แล้ว cooldown มันก็นานมากนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครจะใช้ก็ต้อง <laughs> ดูเวลาได้หนึ่งอย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะครับ ไม่งั้นความเสียหายเราจะซวยเอาเองนะครับ ถัดมานะฮะ skill ที่3นะครับ เป็นการหมัดเคลือบฮาคิอย่างนี้ นี่ครับขนาดหมัดธรรมดานะทุกคน damage ตั้ง20 damage นะครับ ต่อยด้วย อ๋อ นี่ครับเป็นการเคลือบฮาคิไว้ที่มือ แล้วก็ต่อยออกไป ถัดมานะครับ skill ที่4นะครับ เป็นการเคลือบฮาคิ full body ทั้งตัวนะครับทุกคน ดู เอาเดี๋ยวคือสร้างความเสียหายผมไม่ได้นะ แล้วคือผมก็ต่อยได้ด้วยอะฮะ ผมก็เพิ่ม damage ที่มือได้ด้วยครับทุกคนเอาอย่าต่อยกันสิลุง เรียบร้อย โอเค ถัดไปนะครับ อันนี้นะครับ คือการเคลือบฮาคิไว้ที่ดาบนะครับทุกคน นี่นะ ถ้าเราไม่เคลือบจะเป็นยังไงทุกคนดูดีๆนะฮะ เห็นนะ อันนี้มันอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเอาดาบธรรมดามาดูอ่ะ มาครับผม เห็นนะ นี่ครับผม มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ให้นะครับผม มาดูกันนะครับ ปกติถ้าเราตีนะครับ damage มันจะน้อยใช่ไหม damage 7 damage นะครับ ถ้าผมเคลือบไว้นะครับ จะตีเพิ่มขึ้น 2 เท่าเลยนะครับ ถึง 14 damage นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลย โอเค ถัดมาถึงอันสุดท้ายแล้วครับฮาคิแห่งราชันนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมฮาคิแห่งราชันป้าไปดิ นี่ครับผม เวลาใช้ไปนะครับ จะเกิดออร่าสีม่วงทั่วตัวเรานะครับ แล้วก็ monster ต่างๆที่อยู่ใกล้เรานะครับ จะหยุดอยู่กับที่นะครับ เหมือนตอนนี้กำลังหลับนะทุกคนแต่เขาก็จ้องหน้าผมนะ <laughs> เห็นไหมมันจ้องหน้าผม เอาไงล่ะ เอ้ย งงงงงงเป็นไงฮาคิสังเกตแบบมองเห็นอนาคตพวกนายงงกันซิทำอะไรเราไม่ได้อะ <laughs> โอเค มีประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ย ก็มีฮาคิมีนู่นมีนี้นั่นครบแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ใครอยากให้รีวิวอะไรต่อนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย